สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่น่ารักของครูกิ๊กทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับครูกิ๊กอีกแล้วค่ะใน EP ที่ 8 ค่ะ EP ที่ 8 นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการวิเคราะห์หมู่อาหารและสารอาหารที่เรารับประทานค่ะ สำหรับ EP ที่แล้วนะคะครูกิ๊กได้สอนเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอาหารหลัก 5 หมู่ และก็สารอาหารทั้ง 6 ประเภทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ครูกิ๊กก็มีภาพอาหารมาให้นักเรียนได้รับชมนะคะ อาหารที่นักเรียนเห็นอยู่ในภาพนี้นั่นก็คือ ข้าวผัดไข่ใส่กุ้งนั่นเองค่ะ อาจจะเป็นเมนูที่นักเรียนหลายๆคนชอบนะคะ วันนี้ครูกิ๊กก็จะพานักเรียนไปดูวิดีโอขั้นตอนการทำเมนูข้าวผัดไข่ใส่กุ้ง เมื่อจบวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาร่วมกันวิเคราะห์ว่าเมนูข้าวผัดไข่ใส่กุ้งนี้นะคะ มีหมู่อาหารครบทั้ง 5 หมู่ และมีสารอาหารครบทั้ง 6 ประเภทใช่หรือไม่ค่ะ นักเรียนพร้อมที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูข้าวผัดไข่ใส่กุ้งค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาวิเคราะห์กันว่าในเมนูข้าวผัดไข่ใส่กุ้งนี้นะคะ จะมีอาหารหลักครบทั้ง 5 หมู่และสารอาหารครบทั้ง 6 ประเภท ใช่หรือไม่ค่ะ เรามาวิเคราะห์กันเลยนะคะสำหรับอาหารหลัก 5 หมู่ หมู่ที่ 1 โปรตีนนะคะ ในเมนูนี้เราก็จะได้รับจากเนื้อกุ้ง แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ หมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรต เราก็จะได้รับจาก ข้าวสวย และก็ถ้านักเรียนปรุงน้ำตาลลงไปนะคะ นักเรียนก็จะได้รับคาร์โบไฮเดรตไปด้วยค่ะ หมู่ 3 เกลือแร่นะคะ เกลือแร่ก็ได้จากผักต่างๆนะคะ ในเมนูนี้ก็จะได้รับจาก ผักคะน้าค่ะ ต้นหอม และก็แตงกวาค่ะ หมู่ 4 วิตามิน วิตามินนะคะก็ได้จากผักและก็ผลไม้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเรารับประทานผักเราก็ได้รับวิตามินร่วมด้วยค่ะ แต่ในจานนี้นะคะ วิตามินที่เด่นชัดที่ครูกิ๊กเห็นเลยนั่นก็คือได้จากมะนาวนั่นเองค่ะ เพราะว่าในน้ำมะนาวเนี่ยนะคะ ก็จะมีวิตามินซีอยู่ค่ะ จึงทำให้น้ำมะนาวเนี่ยมีรสเปรี้ยวนะคะ ดังนั้นถ้านักเรียนบีบมะนาวลงไปในข้าวผัดไข่ใส่กุ้ง นักเรียนก็จะได้รับวิตามินเข้าไปด้วยค่ะ และหมู่สุดท้ายหมู่ที่ 5 นั่นก็คือไขมันค่ะ ไขมันที่เราได้รับจากเมนูนี้นั่นก็คือน้ำมันหมูนะคะ ที่ใช้ในการผัดข้าวผัดไข่ใส่กุ้งนั่นเองค่ะ ต่อมามาดูสารอาหารกันค่ะ สารอาหารนะคะก็จะมี 6 ประเภทใช่ไหมคะ มีโปรตีน คาร์โบไฮเดรต เกลือแร่ วิตามิน ไขมัน และน้ำนะคะ จากเมนูนี้นะคะ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต เกลือแร่ วิตามิน และไขมัน นักเรียนรู้แล้วว่าเราได้รับไปแล้วนะคะ ส่วน สารอาหารตัวที่ 6 นะคะ ที่เรายังไม่ได้พูดถึงนั่นก็คือน้ำนั่นเองค่ะ จากการรับประทานเมนูนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้รับน้ำจากการรับประทานผักค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำอยู่ในรูปของ ในผักคะน้าค่ะ ในต้นหอมค่ะ ในแตงกวาค่ะ ในมะนาวค่ะ แล้วก็ในข้าวสุกใช่ไหมคะ เพราะว่าเวลาที่เราจะหุงข้าวสุกเนี่ย เราก็ต้องใช้น้ำใช่ไหมคะ น้ำในการหุงข้าวสุก ซึ่งนักเรียนก็สังเกตเห็นว่าเวลาหุงข้าวสุกเนี่ยนะคะ น้ำบางส่วนก็จะระเหยออกไปในรูปของไอน้ำนะคะ แล้วก็เหลือน้ำบางส่วนที่อยู่ในเมล็ดข้าว เมื่อเรารับประทานข้าวสุกนะคะ เราก็จะได้น้ำตามไปด้วยนะคะ เอาเป็นว่าเมนูนี้ได้รับ อาหารหลักครบทั้ง 5 หมู่ และก็สารอาหารทั้ง 6 ประเภทเลยค่ะ อาหารที่เรารับประทานในแต่ละวันนะคะ ควรเป็นอาหารที่มีประโยชน์ครบทั้ง 5 หมู่ และก็ได้รับสารอาหารทั้ง 6 ประเภท ตรงตามหลักโภชนาการนะคะ ถ้านักเรียนรับประทานอาหารตรงตามหลักโภชนาการ ก็จะทำให้นักเรียนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ นักเรียนอย่าลืมนำความรู้ที่ได้รับจาก EP นี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันกันด้วยนะคะ